วิกฤตน้ำท่วมภาคใต้ครั้งล่าสุดไม่ได้มาจากฝนเพียงอย่างเดียว ผู้เชี่ยวชาญชี้ว่า การขยายตัวของเมืองที่รุกล้ำพื้นที่รับน้ำเดิม และการบริหารจัดการลุ่มน้ำที่ไม่สมบูรณ์ เป็นปัญหาเชิงโครงสร้างที่สะสมมานาน
ปริมาณน้ำฝนที่เพิ่มขึ้นอย่างสุดขั้วจากภาวะโลกร้อน ยิ่งตอกย้ำถึงความจำเป็นในการยกระดับระบบโครงสร้างพื้นฐาน และระบบเตือนภัย ให้รองรับสถานการณ์ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน
ท่ามกลางวิกฤต หน่วยงานรัฐไม่สามารถทำงานเพียงลำพัง การจัดตั้งศูนย์บัญชาการร่วมที่เข้มแข็ง โดยมีเจ้าหน้าที่กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ปภ. เป็นแกนหลัก ถือเป็นหัวใจของการบริหารจัดการ
การช่วยเหลือครั้งนี้ ได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โดยพระองค์ได้พระราชทานทั้งเครื่องอุปโภคบริโภค และสิ่งของจำเป็น เพื่อบรรเทาทุกข์แก่ประชาชน และเทคโนโลยีล้ำสมัยอาทิ ทุ่นลอยน้ำสำหรับภารกิจยุทธบริการ โดรนค้นหาด้วยคลื่นรังสีความร้อน พร้อมโดรนขนส่งอาหารและสิ่งของ เพื่อสนับสนุนการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ให้รวดเร็วยิ่งขึ้น
ราชนาวีไทยส่งเรือหลวงจักรีนฤเบศรเข้าเสริมศักยภาพทางการแพทย์ โดยทำหน้าที่เป็นโรงพยาบาลลอยน้ำ ซึ่งเป็นสิ่งจำเป็นอย่างยิ่งเมื่อโรงพยาบาลบนบกถูกน้ำท่วม
นอกเหนือจากกำลังของภาครัฐแล้ว พลังของภาคสังคมเป็นกลไกสำคัญ อาสาสมัครและคนในพื้นที่ได้ร่วมกันใช้เรือเล็กเข้าถึงชุมชนที่ถูกตัดขาดได้อย่างรวดเร็ว
สถานการณ์ในโรงพยาบาลหาดใหญ่วิกฤตหนัก การถูกตัดน้ำตัดไฟทำให้ผู้ป่วยกว่า 500 คน ทั้งทารกแรกเกิด ผู้สูงวัย และผู้ป่วยที่ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ ต้องเผชิญกับความเสี่ยงสูงสุด
ระดับน้ำสูงและกระแสน้ำเชี่ยวมาก การลำเลียงผู้สูงอายุเป็นไปอย่างยากลำบาก ต้องขอบคุณความทุ่มเทของทีมกู้ภัยทุกนาย
การปฏิบัติการกู้ภัยเป็นไปอย่างทุลักทุเล แต่ด้วยความร่วมมือของทหารทุกเหล่าในกองทัพ และเจ้าหน้าที่กู้ภัย ทำให้สามารถนำผู้ป่วยทุกกลุ่ม ทั้งทารก ผู้สูงวัย และผู้ป่วยวิกฤต ออกจากพื้นที่ได้อย่างปลอดภัย
การสนับสนุนทางด้านอาหารและน้ำดื่มสะอาด เป็นไปอย่างต่อเนื่องจากความร่วมมือของทุกภาคส่วน แสดงให้เห็นถึงพลังแห่งการแบ่งปันในยามวิกฤต ปฏิบัติการตอบสนองต่อวิกฤตของไทยได้รับความสนใจและเสียงชื่นชมจาก นานาชาติ
The overnight reports are worse than we feared.
โดย CNN
The markets are reacting very negatively.
Channel News Asia China Daily สื่อจีน
This impacts the National Pension Fund.
แม้แต่นายก
We need confirmation on the asset freeze.
รัฐมนตรีมาเลเซีย ถึงกับกล่าวชื่นชมบทบาทของกองทัพไทย ที่แสดงความพร้อมในการช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ในยามคับขัน
นี่คือการยืนยันถึงความทุ่มเทของเจ้าหน้าที่ทุกคน และความสามัคคีของคนในชาติ ที่ทำให้วิกฤตครั้งนี้ค่อยๆ คลี่คลายลงได้
อย่างไรก็ตาม ภารกิจสำคัญต่อไป คือการถอดบทเรียน และการผลักดันแผนงานเชิงโครงสร้าง เพื่อยกระดับการป้องกันภัยพิบัติในอนาคต